สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้เราก็จะมาหาแย่ไข่มดแดง ไม่รู้มดแดงของเราจะไข่ใหญ่หรือเปล่าเนาะ พอดีมาเจอรังแล้วค่ะ เรามาดูลองแย่ดูนะคะ ว่า ไข่จะใหญ่ไหมเพราะลองเตาะเตาะดูตอนแรกอะ่ะ มันมีไข่ร่วง แต่ไม่รู้ว่าไข่ใหญ่หรือเปล่าเพราะไม่กล้าแย่ต่อ กลัวไข่ร่วงหมดก็เลยกลับไปเอาวัตถุปกรณ์ อุปกรณ์ วัตถุอุปกรณ์ วัตถุดิบ วัตถุอุปกรณ์ โอ้ยเรียกอะไรสับสน นี่มีรอยคนมาแย่แล้วก่อนหน้าเรา แล้วก็รังนี้ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นรังนี้กัน ตะวันก็จะตกดินแล้วนะคะ ก็ถือมือหนึ่ง แย่มือหนึ่ง รับชมไปพร้อมๆกันค่ะ ลุ้นไปพร้อมๆกัน ว่าสีได้บ่ ได้ตัวหรือได้ไข่โอ้โห ทุกคน เอาไปตก กัน ฉายไปที่รัง ไม่ต้องฉายคนแย่นะ ฉายแค่รัง โอ้ยทุกคน ไข่มัน ไข่ มันหลอกดาวคุณหลอกดาว ไข่มันเป็นไข่มันเอาไปตกปลา เฮ้ยหน่อยเดียวเนี่ย มันเหมือนกับว่า โอ้ยมันเหมือนกับว่ารังมันแตกแล้วมันก็มาใหม่นะ นั่นก็ไม่ใช่นั่นก็รัง ไม่มีตัวเนาะเห็นไหม มันเหมือนรังแตกโอ้ ฉันก็ช่างมาทำร้ายเขา ดูสินะทุกคน มันเหมือนกับว่า เดี๋ยวจะให้ดูนะ โอ้ย ทุกคนเลย เราก็ทำร้ายเขาเกินไป ทำยังไงจะเอาคืนเขาได้เนาะ เอาวางไว้บนนี้ก็แล้วกันเนาะทุกคน บุ่มบอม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 บุ่ม ถือว่าไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่า เป็นตัวไปละ ไข่เล็กแล้วก็เป็นตัวละ มาโดนให้มดกัดฟรีแล้วเราก็ทำร้ายมด ยกกอง